สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั้งเส็งวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ของวันที่ 5 มิถุนายน 65 ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 1 กับ 5 เนาะ 40 42 46 48 70 71 73 75 79 13 15 17 19 51 53 57 59 248 471 715 951 579 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นฮั้งเส็งวีไอพีบ่าย ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 ตัวรองก็คือ 6 กับ 8 21 23 24 27 29 51 52 53 57 58 6 ก็ 61 63 65 67 68 80 83 85 86 87 89 3 ตัวก็ 562 568 785 729 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ เราเน้นรูดตัวเด่นเด้อ หรือไม่งั้นถ้าจะรูดรวมก็รูด 5 กับ 1 นะคะ ที่จริงมันต้องใส่ 7 อีกตัวหนึ่งเนาะ 7 5 1 3 ตัวเลย มันเป็น 7 5 1 7 5 5 7 1 7 7 1 เอาแบบนี้ได้ก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ทั้งสองแนวทางเนาะ